ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าดมอะไรอยู่นะคะมาใหม่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ คือจริงๆแล้วเขาเป็นลูกค้าประจำเรานะคะมาดามหลุยอ่ะสีม่วงนะคุณผู้ชมนะคะออกสูตรใหม่แล้ว หอมมากคุณผู้ชม หอมเหมือนเราดมพิมเสนเลยอะแต่มันเป็นสบู่สปานะ มันเป็นสบู่สปาคุณผู้ชมขานะคะเป็นกลีเซอรีนแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ออกแพคเกจจิ้งใหม่ นะคะกล่องใหม่แล้วก็สารสกัดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันรัดจริงๆคุณผู้ชมขานะคะกลิ่นเหมือนดมยาดมเหมือนดมพิมเสนเลยอ่ะหอมผ่อนคลายนะคุณผู้ชมนะคะช่วยลดอาการอักเสบนะคะของผิวแล้วก็ลดเชื้อแบคทีเรียนะคะเชื้อรากระชับรูขุมขนนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนอีกทั้งยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดการปวดเมื่อยหลายคนเนี่ยไปเดินออกกำลังกายไปวิ่งออกกำลังกายมาหรือปวดเมื่อยร่างกายมาลองใช้ตัวนี้ดูคุณมันจะเย็นผ่อนคลายเลยนะ มันจะเย็นผ่อนคลายนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มันจะสครับผิวของคุณเนี่ยให้เกลี้ยงเกลานะคะฟองของมันเนี่ยจะเป็นวิปครีมนะคะแต่กลิ่นมันเนี่ยจะเป็นสปาเลยคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็สารสกัดนะคะเป็นสมุนไพรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆเขาใส่สิบเอ็ดชนิดนะคะเราดึงมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะนั่นก็คือเปราะหอมช่วยลดสิวอุดตันมังคุดช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทับทิมช่วยให้ผิวกระจ่างใสพิมเสน ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายคุณผู้ชมขานะคะ อุ้ยกลิ่นหอมมากอะลัน เนี่ยใช้ง่ายๆใส่เข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็คุณก็โดนน้ำแล้วคุณก็อาบน้ำแล้วมันก็จะเป็นวิปครีมออกมาแล้วมันก็จะมีกลิ่นพิมเสนออกมาใช้ในร้านสปาก็ได้ใช้อาบที่บ้านก็ได้เหมือนยกสปามาไว้ในบ้านก็ได้นะคุณผู้ชมขานะคะหอมมากโปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมนะคะสบู่มาดามหลุยสามก้อนราคาปกติเนี่ยนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบไม่ขาย ไม่ขายเราขายเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะคะสามก้อนสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะและมีบริการเก็บเงินปลายทางรายได้ในการซื้อส่วนหนึ่งเราจะไปสนับสนุนนะคะวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกสองพันยี่สิบสี่และก็สองพันยี่สิบห้าทักไลน์มาได้เลยนะคะที่ไลน์นะคะ แอท เอ็ม ดี แอล เอส นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยพี่เต๋าบอกเลยนะคะว่าอันนี้พรีเมียมขายไม่แพงเกือบพันลดเหลือแค่หลักร้อย หอมจริงหอมเลิศนะคะต้องมาดามหลุยเท่านั้นคุณผู้ชมขานะคะอุ้ยโลดหอมแพงอ่ะนะคะอามากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อนะคะคุณแม่ลีน่าจังนะคะโอ้ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะคุณแม่เห็นว่าจะไปฟ้องไปฟ้องนะคะใครที่ทำทำคงทำคลิปนะคะคุณแม่ไปปรึกสงปรึกษานะคะทางกองนั้นกรมนู้นกรมนี้ว่าทำไมเหรอไปเติมไปเติมพริกแล้วมันผิดกฎหมายมันไม่มีอะไรที่ผิดดิมันไม่มีป้ายที่บอกว่าเติมพริกแล้วมันจะผิดกฎหมายนะคะล่าสุดนะคะซัดร้านชั้นต่ำนะคะไม่สนห้ามด้วงสาคูเข้าร้านโอ้โห โอ้โหอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากคุณแม่ลีน่าเลยดีกว่าค่ะ
มึงอย่าคิดนะว่าอุ้ยก็ติดป้ายกูไม่ได้สนใจเลย เข้าใจหรือเปล่า ร้านพวกนั้นสกปรกชั้นต่ำกูแดกนี่คือแดกร้านที่ได้รางวัลได้มิชลินมึงเห็นไหมอ่ะ กูสงสารพ่อแม่มึงอ่ะรู้ป่ะไอสัตว์เลี้ยงลูกจนโตแล้วก็มาทำเรื่องโง่ๆมึงรู้ไหมว่ามึงทำนั่นน่ะผิดกฎหมายมึงติดคุกนะมึงรู้ป่ะไอสัตว์ห้ามเอาหน้ากูไปตัดต่อมันมีลิขสิทธิ์กูไม่ยินยอม มึงผิดแล้วกฎหมาย พี ดี พี เอ อ่ะกฎหมายลิขสิทธิ์อ่ะ แล้วหมิ่นประมาทกูอีกสามข้อหา มึงรู้ป่ะโทษจำคุกตั้งหลายปีอ่ะเป็นสิบ โง่
อ่ะ นะคะ ใครที่ไปตัดต่อเขาบอกคลิปเป็นตัดต่อนะรัน เป็นคลิปตัดต่อนะเขาไม่ยอมนะเขาฟ้องนะคะแล้วใครที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขานะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาฟ้องหมดนะคะแกบอกแกไม่ยอมนะคะเพราะว่า คุณแม่จะสู้ตายหอมจังเลยโอ้ยิ่งยิ่งขนาดวางเฉยๆยังหอมเลยคุณผู้ชมค่ะอ่ะคนนี้มาถึงคิวคนนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะโดนตบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกสาวดิฉันนะคะเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะกับคุณผู้ชมค่ะไปไปมามานะคุณผู้ชมนะคะไปโดนตบนะคุณผู้ชมนะคะล่าสุด Facebook เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะได้มีการโพสต์ภาพนะคะว่าโพสต์รูปโพสต์เป็นข้อความแล้วกันนะคะเขาบอกเพชรโดนตบหน้าร้านนะคะหน้าร้านอัพนะคะตอนนี้กำลังมาที่โรงพักขอนแก่นค่ะเพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะคะเออโหยหาความรักความเมตตา เออนะคะน้องเพชรลูกสาวดิฉันเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เคลียร์จบหรือยังนะคุณผู้ชมนะคะจะบ่ายแล้วนะคะมาอีกหนึ่งข่าวค่ะนะคะ TikToker ทำคลิปแฉนะคะแม่ค้าจอมแฉนะคะหมากระเป๋านะคะ หมากระเป๋าหรือหมอกระเป๋าเอาให้แน่ล่าสุดใน TikTok นะคะมีชื่อว่าน้องนุกเกอร์นะคะที่มีการทำคลิปหมากระเป๋าจอมแฉแต่สังเกตว่านะคะสำเนียงมันคุ้นๆนะคะลองไปฟังกันว่าเขาเนี่ยไปกระแทกแดกดันใครเพราะพี่เต๋าดูยังไงก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนใครไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อีตอแหล อีสัตว์ อีแม่ค้าออนไลน์ ตอแหล อีเหี้ยนะ รับฉีดหน้าอยู่ที่บ้านตัวเองนะทำหัตถการเองทั้งที่มึงไม่ได้เป็นหมอ นะ อีนางฟ้าเอลซ่า อีเจ้าหญิงน้ำแข็งนะ ชอบ discredit คนอื่นเขาไปเรื่อยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแฉให้ฟัง คือชอบเอาครีมคนอื่นเขามาด่า ตรวจเองในห้องตัวเองนะ ไม่ได้เข้าห้องแลบ เออ แล้วก็มาด่าว่าของคนนู้นคนนี้เขาไม่ดี แล้วก็ขายครีมตัวเอง ครีมมึงยังกวนอยู่หลังบ้านเลย จดทะเบียนอยู่หลังบ้านเลย ครีมมึงก็เป็นครีมตลาดล่างเหมือนคนอื่นเขาแหละ นะ นะตอแหลถ้ามันด่าคนอื่น โอ้โหมึงก็ครีมตอแหลเหมือนกันนั่นแหละ ตรวจเองแล้วก็บอกว่าไม่ดี ให้แลบเขาตรวจ
ใครอะลานคุ้นๆน่ะ คุ้นมากเลยอะติดตรงตรงปลายลิ้นน่ะ ฮะ มันคุ้นมากเลยอะสำเนียงการพูดวิธีการจับผมวิธีการพูดวิธีการกระแทกเสียงมันคุ้นน่ะคุณผู้ชมพอจะทราบไหมว่าใครดิฉัน ดิฉันเดาไม่ออกจริงๆค่ะนะคะโอ้ยตายแล้วหอมอ่ะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นไวรัลแล้วใน Facebook เต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมขา เขาบอกว่า เขาเนี่ย สามารถเลิกเป็นเกย์ได้ เป็นกระเทยได้เลิกได้การเป็นเกย์เป็นกระเทยเลิกได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมดังกล่าวคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าตอนนี้เป็นไวรัลนะคะที่เอามาเป็นเป็นไวรัลนะคะเขาบอกเขาเลิกได้ ดิฉันก็ไม่รู้จะคิดยังไงนั่งคิดก็แล้วนอนคิดก็แล้วตีลังกาคิดก็แล้วทุกวันนี้กูยังเลิกไม่ได้อ่ะทำไมน้องคนนี้เขาเลิกได้เดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมผมเคยเป็นเกย์มาก่อนครับพี่น้องทุกคน วันนี้ผมเลิกเกย์เลิกจากการเป็นเกย์ได้เพราะพระเจ้าพระเยซูของเรานะครับผม ใครก็ตามแต่ที่เป็นกลุ่ม สายรุ้งนะครับผม L G B T หรือ Q มาหาผมได้ เดี๋ยวผมจะช่วยอธิษฐานเผื่อ พวกเราจะช่วยอธิษฐานเผื่อนะครับผมเผื่อพ่อแม่คนไหน หรือว่ามีลูกเป็น แอล จี บี ที คิว แต่อยากเห็นเขา มีครอบครัว มีทายาทให้กับคุณพ่อคุณแม่ มาให้เราอธิษฐานเผื่อลูกๆของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แต่ก่อนผมเคย แต่ก่อนผมเคยแบบแค่คิดถึงผู้หญิงก็อีแล้ว คือแบบแค่นึกถึงแบบ เสื้อทรงข้างในของผู้หญิงก็ไม่ชอบแล้ว รู้สึกอยากจะอ้วก ผมเคยเป็น แอล จี บี ที คิว มาก่อน ผมเคยเป็นเกย์มาก่อน วันนี้ผมหายแล้ว
ค่ะ หายแล้วเหรอรัน โอ้ยถ้าเป็นแล้วเลิกได้ก็คงจะดีเนาะ กระเทยทั่วประเทศไทยก็คงจะเลิกกันได้แล้วล่ะลูกนะคะเป็นแล้วไม่สามารถจะเลิกได้นะคะเป็นแล้วไม่สามารถที่จะผ่อนผันได้นะคะเป็นแล้วเป็นยาวค่ะนะคะแล้วแต่อาการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเก้งเป็นกวางกระจงละองละมั่งกับกระสู้กูปีโคไพนะคะหรือจะเป็น แอล จี บี ที คิว จะ plus หรือไม่ plus เนี่ยนะคะดิฉันกล้ายืนยันค่ะว่าไม่สามารถเลิกได้ค่ะนะคะ ไม่สามารถเลิกได้นะคะยกเว้นแต่ว่าเปลี่ยนจากรับเป็นลุกนะคะจากลุกเป็นรับ จากผมสั้นเป็นผมยาวจากผมยาวเป็นผมสั้น จากมีนมมีงูเปลี่ยนเป็นเกลุกก็ได้หรือจากมีงูมีนมผมยาวลุกก็ได้นะคะหรือจากรับนี่นะคะจะรับยิ่งกว่าเดิมให้มันเลิศกว่าเดิมก็ได้ค่ะแต่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเป็นขั้วตรงข้ามได้ มันไม่มีหรอกค่ะเปลี่ยนไม่ได้ค่ะเพราะถ้าเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนได้คงคงจะมีกระเทยคงเปลี่ยนใจกันไปหลายคนแล้วแต่ยกเว้นแต่ว่าเขาแอป เขาไม่แสดงออกเท่านั้นค่ะนะคะ ไม่น่าจะเปลี่ยนได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ในช่อง YouTube ใครเปลี่ยนได้บอกดิฉันมาหน่อยนะคะเปลี่ยนได้ไหมคะดิฉันเห็นว่าทุกคนเป็นแล้วมักจะอาการหนักกว่าเดิมทุกคนค่ะนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคุณผู้ชมสามารถใช้ได้เลยนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยออกแพคเกจจิ้งใหม่ออกสารสกัดใหม่เป็นกล่องสีม่วงนะคุณผู้ชมค่ะนะคะเป็นมาดามหลุยเนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสบู่ที่มันเลิศจริงมันของจริงมันของแท้ใช้กลีเซอรีนแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยเขาไม่ใช้สบู่ไขมันสัตว์แล้วนะเขาใช้กลีเซอรีนกันหมดนะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้บริเวณผิวน่งผิวหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กลิ่นเนี่ยเวลาคุณอาบเนี่ยมันจะมีความหอมของพิมเสนนะคะเหมือนเราดมยาดมสบายผ่อนคลายเลยนะคุณผู้ชมนะคะสารสกัดนะคะพี่เต๋าบอกไว้ก่อนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเปราะหอมช่วยลดสิวอุดตันมังคุดช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทับทิมช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะพิมเสนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายใครที่ออกกำลังกายมาแล้วปวดเมื่อยร่างกายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลองใช้สบู่มาดามหลุยนะคะกลีเซอรีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรสีม่วงตัวนี้นะคุณผู้ชมนะคะจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นนะคุณผู้ชมนะคะ สามก้อนราคาปกติก่อนนะคะจะอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทแต่เราไม่ขายนะคะมาดามหลุยบอกว่าลดพิเศษเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นไม่ใช่หนึ่งก้อนนะคะสามก้อนในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนนะคะทีมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า ทักไลน์มาได้เลยนะคะ แอดนะคะ เอ็ม ดี แอล เอส นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับสบู่กลีเซอรีนแท้มาดามหลุยนะคุณผู้ชมนะคะโอ้โหหอมจริงวางเฉยๆยังหอมและถ้าเกิดอาบจะขนาดไหนเหมือนดมยาดมอ่ะเหมือนดมพิมเสนเลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะ กลิ่นโลดนะคะสามก้อนสามเก้าเก้านะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าโอ้โหเปิดตัวคณะกรรมการจะครบกันอยู่แล้วคุณผู้ชมนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในคณะกรรมการเนี่ยเคยตัดสินให้ไทยชนะเลิศมิสยูนิเวิร์สมาแล้วด้วยจะเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ